ครับ ก็สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 26 มีนาคม 2567 พบกันเช่นเคยนะครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 เมษายน 2567 อันนี้เป็นเลขดาวเหนือนะครับ 4 64 84 94 44 คนชอบเบิ้ลนะครับ 44 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ชอบก็จัดไปนะครับ อันนี้เป็นเลขดาวใต้นะครับ ลงไว้เมื่อวันที่ 21 นะครับ ชอบ 5 นะครับ ดาวใต้ เน้น 85 นะครับ วาสนาหนุนดวงดีมีสิทธิ์รวย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ